สวัสดีครับแฟนๆ YouTube ครับ วันนี้เราก็ได้มาพบกับ Sound System นะครับ by Driver Sound ในงาน Motor Expo อีกคันหนึ่งนะครับ คันนี้ก็เป็นรถที่ ทะเบียนอยู่จังหวัดถึงเชียงใหม่ด้วยกันนะครับ หมายเลข สามสิบสอง นะครับ ก็เป็น Volvo นะครับ Volvo Sport นะครับ สองประตูคันนี้นะครับ คันนี้ Sound System นะครับ ก็เป็นชุดที่ ประหยัดนะครับ ราคาไม่แพงโดยใช้ front end ตัวเดิมนะครับ โดยที่เราฝังลำโพงซับวูเฟอร์แบบ built-in หนึ่งดอกนะครับ เป็นลำโพง ดี ดี Audio จากประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ ลำโพงตัวนี้เป็นลำโพง handmade นะครับ ผลิตที่โอคลาโฮมานะครับ บวกกับลำโพง top panel ลำโพงไทยนะครับที่ โกอินเตอร์นะครับ สำหรับ ดี ดี Audio นะครับ กับ Top Panel ก็ได้จับมือควงคู่กันออกงาน เอ่อ ซี เอส Show และงาน SEMA Show กันมาหลายปีด้วยกันนะครับ เพราะว่า มิสเตอร์เจสซ่าเจ้าของบริษัท ดี ดี Audio ก็ถือได้ว่า เป็นมิตรรักกันนะครับ กับทาง Top Panel Acoustic นะครับ เราได้ร่วมทำธุรกิจกันมานะครับ มากกว่า หกปีด้วยกันนะครับ ครับก็เดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกกันภายในนะครับ ว่าภายใน มีอะไรใหม่บ้างนะครับ สำหรับรถคันนี้นะครับก็ เป็นไปตาม sound system ของทาง Driver Sound นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเน้นในเรื่องของลำโพง top panel นะครับ top panel คู่นี้นะครับ เป็น top panel รุ่นพิเศษที่เราใช้กำมะหยี่นะครับกำมะหยี่ในการ ทำเพื่อให้ เข้ากับคอนเซปต์ของ กำมะหยี่ในรถยนต์นะครับ เราเน้นในเรื่องของ sound concept นะครับทำแล้วอย่างไรให้ ดูแล้วกลมกลืนนะครับ ทุกอย่างเป็นการ built-in นะครับ เห็นได้ว่านะครับใน ส่วนของ front end นะครับ ในชิ้นนี้เราสร้างขึ้นมาใหม่นะครับ เหมือนกับของที่ติดมาจากโรงงานเลยนะครับ มีความกลมกลืน มีความเนียนและปราณีตนะครับ ขณะนี้เราก็ได้ฟังเสียงในระบบของ Sound Stage นะครับ ในรูปแบบของ Top Panel นะครับ คือลำโพงกลางแหลมนะครับ ในยุคปัจจุบันนี้นะครับสำหรับในรถยนต์นะครับ ก็รับผิดชอบความเร็ว ว่าความถี่ในย่านของ หนึ่งร้อยเฮิรตซ์ถึง สามพัน เฮิรตซ์นะครับ ลำโพงตัว tweeter ตัวนี้นะครับ เราจะรับผิดชอบความถี่ที่ สามอ่าสามพันถึงสองหมื่นเฮิรตซ์นะครับ ส่วนเสียงกลางตัวนี้นะครับ ก็รับความถี่ที่ หนึ่งร้อยเฮิรตซ์ถึงสามพันเฮิรตซ์นะครับ ถือว่าลำโพงแต่ละตัวนี่จะรับผิดชอบความถี่ ร่วมกันนะครับ โดยที่ไม่มีการเกยความถี่หรือขี่ความถี่ ต่อกันเลยนะครับ เพราะฉะนั้นการใส่ลำโพงในรถยนต์นี้นะครับ ถ้าเราใส่เยอะนะครับ เราใส่หลายตัวเราโดยที่ไม่มีการกำหนดหน้าที่นะครับ เอ่อก็จะทำให้ระบบเสียงเกิดการขี่กันหรือเกยกันนะครับ หรือว่าไป offside ความถี่กันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย การติดตั้งลำโพงในรถยนต์ ถ้าเราจะใส่ลำโพงเยอะจะต้องกำหนดหน้าที่ให้มันทำงานโดยอิสระนะครับ ถ้าจะให้เห็นภาพง่ายๆ ก็เหมือนกับเรามีบริษัทสักบริษัทหนึ่งนะครับ การทำงานระหว่าง ผู้จัดการฝ่ายการตลาด ผู้จัดการฝ่ายขายทำงานไม่แยกกัน หรือผู้จัดการฝ่ายโปรโมชั่นก็มาทำงาน ล้ำเส้นกันไปล้ำเส้นกันมา ระบบบริษัทนั้นก็จะโตยากนะครับ เพราะนั้นเขาเรียกว่าทำอะไรต้องให้มีระบบนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการจัด เครื่องเสียงก็เช่นเดียวกันนะครับ ก็คือว่าเราต้องเรียนรู้นะครับว่าลำโพงไฮไฟจะต้องมีลำโพงสามดอกด้วยกันเป็นในขั้นพื้นฐานนะครับ ก็คือ ลำโพงตัวที่หนึ่งก็คือ tweeter นะครับ ต้องรับความถี่จาก สามพัน ถึง สองหมื่น เฮิรตซ์นะครับ ในย่านของหูมนุษย์ตอบสนองได้นะครับ ส่วนเสียงกลางนั้นนะครับ ก็ต้องรับความถี่จาก หนึ่งร้อย เฮิรตซ์ถึง สามพัน เฮิรตซ์นะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายสุดคือลำโพงดอกที่สามก็คือต้องรับจาก ยี่สิบ เฮิรตซ์ถึง สองหมื่น เฮิรตซ์โดยที่ไม่มีการ offside นะครับ การที่เรามีลำโพงสามตัวมาติดพร้อมกันนี่นะครับ ถ้าไม่กำหนดความถี่ลำโพงทุกตัวก็จะมีการ offside หน้าที่กันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย crossover นะครับจะเป็นผู้กำหนด หน้าที่ในการ กำหนดความถี่ว่าลำโพงตัวไหนควรจะทำหน้าที่อะไรในเล่นของความถี่ว่าต้องเป็นเท่าใดนะครับ
Must be a million boys living in a great big city.
ฉะนั้นแล้วนะครับ เราฟังเครื่องเสียงรถยนต์เนี่ยบาง ครั้งเราไม่รู้นะ
I know that one of them
ครับว่า
is just right for me. I look up,
เสียงถูกหรือเสียงผิดนะครับ
down, round, down, all around, searching.
รู้แต่ว่ามันมีเสียงดัง แต่ท่านจะสังเกตได้ว่านะครับ
I know he's out
การฟังเครื่องเสียงรถยนต์บางครั้งเราจะ ฟังได้ไม่นาน
waiting for me. I know
นะครับ ฟังสักพักหนึ่งเราก็จะรู้สึกน่ารำคาญหรือน่าเบื่อ
somewhere somebody's waiting for me.
เหตุมันก็คือว่า
Somewhere somebody's waiting for me.
ลำโพงแต่ละตัวทำงานหน้าที่เกิดการ offside กันนะครับ
Somewhere somebody
จึงไม่สามารถจะทำให้เสียง
searching, waiting.
ก่อกำเนิดได้ถูกตำแหน่ง
Tell me where
แล้วก็ลำโพงทุกตัวจะทำงานเหนื่อยโดย
you know the
โดยผิดหน้าที่นะครับเขาเรียกว่า
lights shining passing days.
แทนที่คุณจะไปทำงานฝ่ายโปรโมชั่นทำหน้าเดียวให้ ดีก็กลายเป็นว่ามา
I'm just trying to catch somebody's eye.
แบกของด้วยมาโน่นมานี่ เพราะว่าในเรื่องของลำโพง
Oh, those should have been
เสียงกลางนะครับไม่ควรจะรับภาระในเรื่องเสียงเบสก็ควรจะให้รับเสียงกลางเพราะเนื่องจากว่าการเคลื่อนตัวของกรวยเสียงกลางนะครับ ถ้ามีการเคลื่อนตัวนั่นหมายความว่า response ก็จะไม่คงที่นะครับเพราะฉะนั้น ลำโพงเสียงกลางไม่ควรจะเคลื่อนตัวเพราะฉะนั้นจะไม่เคลื่อนตัวได้อย่างไรนั่นหมายความว่าเราต้องมีการกำหนดความถี่นะครับอย่างเช่นว่าเสียงกลางไม่ให้ต่ำกว่าหนึ่งร้อยเฮิรตซ์เข้าไปในตัวเสียงกลางจึงทำให้กรวยมันนิ่งนะครับเมื่อกรวยมันนิ่งนะครับ ก็จะทำให้เสียงกลาง ถ่ายทอดได้ดีเพราะว่าลำโพงจะอยู่ไว้คอยอยู่ในตำแหน่ง center ในขณะที่ทำงานไว้คอยที่ฝังตัวอยู่ในแม่เหล็กนะครับก็จะอยู่ในตำแหน่ง center เพราะฉะนั้นเสียงกลางที่ผลิตออกมาจึงได้คุณภาพที่สมบูรณ์แบบเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ครับก็มาดูส่วนท้ายกันนะครับลำโพงตัวนี้